วันนี้ก็จะได้มาสนทนาธรรมกับคุณโยมแม่ชีหลวยจอมพลซึ่งนั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือของอาตมาภาพนะขอเจริญพรโยมแม่
ค่ะ นมัสการพระอาจารย์มหาวุฒิเจ้าค่ะ
แล้วก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะได้มากล่าวในเรื่อง เกี่ยวกับความตาย เพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้ว ได้เกิดสติ แล้วก็ดำริตน ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะก็จะมา พูด ในเรื่อง เกี่ยวกับความตาย เกี่ยวกับการเผาศพกบธาตุนะ ก็จะขอถามคุณโยมแม่ชีหลวยจอมพลซึ่งถือว่าเป็นคนที่ เกิดก่อนอาตมาภาพอาตมาภาพเกิดใหม่ใหญ่หลัง นะเราก็มาฟัง ในเรื่องบางเรื่องในสมัยเก่าคราวก่อนตั้งแต่โบราณผ่านมาเนี่ยเวลา เขาเผาศพเขาเผาศพกันที่ไหน นะถามโยมแม่ชีหลวยว่าสมัยแต่ก่อนนี่สมัยโยมแม่ชีหลวยนี่ตอนเป็น เด็กนี่ เห็นเขาเผาศพ สมัยแต่ก่อนนี่จะนิยมเผาศพกันที่ไหนโยมแม่
อยู่ที่ป่าช้านะคะ
อยู่ที่ป่าช้า
ค่ะ
แล้วก็มีที่ไหนอีก
แล้วก็มีที่นาของใครของมันนะคะ
ที่นาเนาะ
ค่ะ
คือหมายความว่าคนไหนมีนามีไร่มีที่เป็นของส่วนตนบางทีเขาก็เผาในที่ของตนเอง
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าโดยส่วนมากก็จะเผาในป่าช้า
ค่ะจะเผาป่าช้า
สมัยแต่ก่อนเผาศพในป่าช้านี่โยมแม่มีพิธีกรรมอะไรมากมายเหมือนอย่างทุกวันนี้ไหม
เขามีค่ะเขาโยนไข่นะคะ
โยนไข่
โยนไข่ถ้าไข่แตกตรงไหนเขาก็จะเอาศพลงตรงนั้นนะคะ
เขาทำ
ค่ะ
พิธีกรรมอย่างนั้น
ค่ะที่เอาไข่ไปลูกหนึ่งแล้วก็ไข
โยน่
ยังไม่ได้ต้ม
ทำอะไรต้มไข่ดิบ
ไข่ดิบโยนตรงไหนถ้ามันไม่แตกเขาก็ไม่เอานะเขาก็หยิบมาโยนใหม่อีก
ไปโยนใหม่
ไม่แตกก็ไม่เอาหยิบมาโยนใหม่อีกถ้าแตกก็ว่าศพนั้นเลือกอยู่ตรงนั้น
อ๋อหมายความว่าถ้าโยนไข่ไปตกตรงไหนถ้าไข่แตกแสดงว่าศพเขาเลือกที่จะเผาตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไข่ไม่แตกก็โยนไปเรื่อยๆโอ
โยนไปเรื่อยๆ จน้ ไปโดนที่มันแตกก็แสดงว่าผีเนี่ยเขาไม่รับไข่เอาไว้นะ เขาปล่อยไข่ให้แตกเขาจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ไข่แตก อ๋อแล้วก็ทำการเผาตรงนั้น
เผาตรงนั้น
อ๋อนี่พิธีกรรมที่เห็นมา
ค่ะฝังก็ฝังตรงนั้นแหละถ้ามันแตกนะถ้าไข่มันแตก
ส่วนมากในป่าช้านี่แม่เขาเผากับฝังอันไหนมากกว่ากัน
เผามากกว่า
เผามากกว่า
ค่ะ
เผาแบบเป็นเชิงตะกอนเป็นฟืนให้เราได้เห็นเป็นโครงตัวตนเลยนะแม่เนาะ
ค่ะเห็นตัวตนยกขาขึ้น
โอ้เวลาถูก ไฟไหม้
ค่ะ
นะบางทีตัวก็งอขึ้นมาบางทีขาก็งอขึ้นยกขึ้นอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ยกขาขึ้นพ้นลงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ มันก็โดนไฟ ร้อนใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็ต้องยกขาขึ้นยกอะไรขึ้นอะไรทำนองนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือแสดงว่าการเผาสมัยแต่ก่อนนี่ ทำให้เราได้มองเห็นชัดๆเลยนะว่าศพ
ค่ะ
กำลังถูกไหม้ นะเสียงน้ำมัน
ใช่ค่ะ เอาน้ำมันราดน่ะ
เสียงน้ำมันในตัวที่ไฟกำลังไหม้ถูกน้ำมันดังแต่แชทแชทแชทเนี่ยแต่มาเคยดูอยู่บ้าง
ค่ะ
แล้วก็โยมแม่ได้เห็นการเผาศพอย่างนี้แล้วก็ได้พิจารณาเห็นแล้วสลดใจไหมโยมแม่
ค่ะ พิจารณาแล้วก็คิดว่าเหมือน ก็เหมือนสัตว์นี่แหละสัตว์เราเอา
มาเผามาอะไร
มาย่างมาเผามันก็งอไป
คล้ายๆกันแต่ว่าสลดใจในลักษณะว่าเอ๊ะเราก็คงจะเป็นอย่างนี้คงจะต้องถูกเผาอย่างนี้ไหมเคยคิดไหม
ทางนู้นทางนี้อะค่ะ ใช่ค่ะ
เคยคิดเหมือนกัน
เคยคิดค่ะว่า เราไปเผาแต่คนอื่นสักวันหนึ่งเขาก็จะได้มาเผาเรามั่งแหละ
อ๋อนี่ก็เกิดสตินะ
ค่ะ ค่ะ
เกิดสติทีนี้พูดถึงเรื่องของป่าช้านี่โยมแม่เวลาไปเผาศพในป่าช้านี่ กลัวไหมแม่กลัวไหม
ก็กลัวมั่งล่ะสมัยก่อนนี้โอ้ตอนยังไม่ได้บวชเนี่ยกลัวนะคะ
สมัยก่อนไม่มีไฟด้วยเนาะ
ใช่กลัวผีแต่เข้ามาเป็นแม่ชีแล้วก็ค่อยยังชั่วนะคะ
อ๋อ
ก็ไม่กลัวนะคะ
แต่ก่อนนี่กลัวผี
แต่ก่อนที่กลัวผีตอนยังไม่ได้บวชนะ
อืมพอเห็นเขามีงานศพบ้านไหนก็รู้ปั๊บก็กลัวแล้วเนาะ
กลัว ใช่แต่ก่อนนี้พ่อแม่ยังไม่อยากให้ถ้ามีคนตายไม่อยากให้ลูกออกจากห้องอ่ะในบ้านอ่ะให้อยู่ใน้บ้านอ่ะ
อืมโอ
กลัวเห็นนะ
กลัวเห็น
สมัยทุกวันนี้เด็กมันวิ่งตามไปดูนะคะ
อ๋อสมัยแต่ก่อนนี่เวลามีงานศพแต่ละศพนี่เรากลัวนะแม่นะ
ใช่พ่อกับแม่ก็ว่าให้ไม่ต้องลงมาข้างล่างอยู่ข้างในนั่นแหละว่างั้น
เกิดความกลัว กลัวเราไปเห็นแล้วเราจะกลัวนะเนาะ
ใช่
อืมอืมอืม
แต่ก่อนนี้
อืม แต่ว่าสมัยทุกวันนี้เขามาเผากับเมรุเผากับเมรุนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้การปลง สังขารปลงเรื่องของความตายพิจารณาต่างๆนี่ก็ได้มองตอนศพจะเข้าสู่เตาเผาตอนนั้นเปิดฝาโลงเนาะ
ค่ะ
พอถึงเวลาศพเข้าไปเตาเผาแล้วเราก็กระบวนการตรงนั้นเราก็ไม่เห็นเพราะว่าเขาปิดเมรุไง
ใช่ ค่ะ ปิด
แต่ว่าถ้าเป็นการเผาในป่าช้านี่คือมองเห็นโล่งโจ้งเลยนะโยมแม่นะ
เห็น เห็น
ไฟก็กำลังเผา คนตายก็นอนอยู่ในกองไฟ
ใช่
เห็น กำลังไหม้กำลังอะไรนี่เห็นชัดได้พิจารณาไปเนาะ
เห็นชัด
อืม
ไฟมันลุกก็ไฟมันเยอะเนาะ
อืม
กองพรน่ะมันเยอะมากไฟมันลุกก็ มันก็ เห็นชัดมากตอนนั้นน่ะค่ะ
อืม บางครั้งก็เจ้าภาพ หรือว่าญาติญาติพอได้เห็น เขาเผาสดๆก็ร้องไห้กันไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ ร้องไห้วิ่งจะเข้าไปเผาด้วยกัน
บางคนก็จะถึงขนาดนั้นเลยนะแม่นะ
ค่ะแม่ชีก็ไปตามแหละตามศพจนถึ
โอ้
งเผาตอนนั้นเขาเผานาเขาเนาะ
บางคนแบบคือเขาตายไปด้วยความที่อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกที่เขามีความรักต่อกันมากถึงขั้นอยากจะไปเผาพร้อมเลยเหรอ
ค่ะ ลูกสาวลูกเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกสาวแล้วทีนี้ลูกสาวเขาก็ตาย
โอ้
แม่เขาร้องไห้จะเข้า
อ๋อลูกสาวตาย
ลูกสาวตายแม่เขาจะกระโดดเข้ากองพรน่ะ
โอ้โห
ชาวบ้านก็รุมจับแต่แม่เอาไว้อ่ะ
โอ้นี่แสดงถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่เนาะ
ใช่ จะวิ่งเข้าไปแต่กองพรเขาก็รุมกันจับดึงมาใช่
จับเอาไว้บอกว่า
โอ้
เขาตายแล้วเราก็ต้องอยู่สู้ต่อไปเนาะ
ใช่แต่มีลูกคนเดียวเองลูกสาว
นี่ก็แสดงว่าที่ได้กล่าวเล่ากันมานี่ก็เห็น นะโยมแม่เล่าให้ฟังแล้วก็พอมองเห็นมองออกนะว่าการเผาศพสมัยแต่ก่อนนี้ก็จะเผากันในป่าช้าแล้วก็มีการฝังบ้างแต่ว่าเห็นสมัยเก่าก่อนจริงๆไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นศพที่ตายโหงนี่เขาไม่เผานะแม่ใช่ไหม
ใช่เขาจะฟัง
ศ พตายโหงนี่ก็ฝัง
ค่ะ
นะก็เขาจะมีอยู่หลายอย่างเช่นศพตายโหงนี่เขาไม่เผาเขาฝัง
ฟัง
แล้วศพที่เป็น คนบริสุทธิ์ ก็ฝังนะแม่นะ บางที่นะ
ค่ะบางที่ฟัง
ศพที่เป็นศพบริสุทธิ์ที่ยังไม่แต่งงานนะเขาก็ฝัง
ค่ะ
แล้วก็มีศพที่ไม่ที่เขาฝังเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างเนาะแม่
ค่ะ
ศพที่ต้องฝังต้องเป็นศพผีตายโหงหนึ่ง เป็นศพท้องกลมนี่เผาไหมแม่
ไม่เผาหรอกค่ะ
ไม่เผาเนาะฝัง
บาง ใช่บางอันนี้ไม่เผานะ
สมพอแต่เราได้ยิน โบราณก็บอกว่าเขาไปโรยน้ำมันพลายเพราะเขาฝังคนท้องนี่เองเนาะคนที่ตายท้องกลมนะแม่
ค่ะ
เราได้ยินกัน
เออ ใช่
แต่ละป่าช้าก็เขาก็มี
ค่ะ
เงื่อนไขกันเนาะ
ค่ะ
จะเผาศพได้ต้องเป็นศพประมาณนี้ประมาณนี้ศพนี้เผาไม่ได้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมโยมแม่นะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อาตมาภาพได้ สนทนาธรรมะตรงนี้คุยกับโยมแม่ชีก็ได้ชี้ให้เห็นว่านะการเผาศพในป่าช้าโยมแม่ชีไปเห็นแล้วก็กลัว นะเห็นป่าช้าแล้วก็ กลางคืนก็ไม่กล้าไปเนาะแม่เนาะสมัย
โอ้ยไม่กล้าไปหรอกค่ะ
ไม่กล้าไปเห็นเขามีคนตายพ่อแม่ก็บอกว่าอย่าออกมาจาก ห้องอย่าลงมาจากบ้านนะ ก็นี่คือ สมัยแต่เก่าคราวก่อนแต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้นะเขาก็เผากันในเมรุหรือว่าในเมนนะในเมนทีนี้อาตมาก็ จะได้มาพูดตรงนี้ให้เราได้เกิดสติกันอย่างนี้นะโยมแม่นะว่า
ค่ะ
จะเป็นป่าช้าก็ตามหัวไร่ปลายนาก็ตามหรือว่าเมรุก็ตามหรือเรียกง่ายๆว่าเมนก็ตาม
ค่ะ
สิ่งที่อาตมาภาพได้กล่าวมาจะเป็นป่าช้าก็ตามเป็นเมนก็ตามเผาศพเขาก็เผาได้แต่เฉพาะร่างกายเท่านั้นให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านนะโยมแม่นะ
ค่ะ
แต่ว่า เมรุทุกที่ป่าช้าทุกที่ ไม่สามารถที่จะเผาความดีของ คนตายให้มอดไหม้ย่อยยับดับสิ้นไปได้ นั่นแสดงว่า ไฟก็ไหม้ได้แต่เฉพาะร่างกาย ให้มอดไหม้เป็นเท่าฐานแต่ไฟไม่สามารถที่จะเผาความดีของคนตายให้มอดไหม้ไปได้เนาะแม่
ค่ะ
ฉะนั้นความดีคือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความดีที่เราได้สร้างทำเอาไว้ นะแม้แต่ตายไปแล้วเขาก็ยังนำมาพูดมากล่าว มาเล่าขาน แล้วก็มายกย่องสรรเสริญเยินยอกันนี่คือความดี ฉะนั้นความดี คือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดีเอาไว้ เวลาเราไปเผาศพอย่างโยมแม่ชีก็ตามท่านสาธุชนก็ตามไปเผาศพตั้งแต่สมัยเก่าคราวก่อน ไปเผาศพในป่าช้าก็ตามเผาศพในเมรุก็ตาม นะก็เห็นชัดเลยนะโยมแม่ว่าไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยเนาะ
ค่ะ
บ้านช่องห้องหอตึกร้านบ้านโรงใหญ่โตโอโถงองอ่างนะก็ไม่สามารถนำไปได้เงินทองกองแก้วก็ไม่สามารถนำไปได้ นะจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองเคยมีตั้งแต่ตอนที่เป็น คนอยู่หรือว่ายังไม่ตายนี่แม่นะ
ค่ะ
สมบัติที่เคยหวงแหนเอาไว้พอเวลาล้มหายตายจากไปแล้ว นะก็ไม่สามารถนำไปได้แล้วก็ ตายก็ตายไปคนเดียว ก็มีบุญเท่านั้นที่จะเกาะเกี่ยว นะมา คล้องแวะ มาอยู่กับเรา นะแล้วไปไหนก็ไปกัน นะอย่างนั้นบุญทานการกุศลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่เราควรจะต้องสร้างสมอบรมเอาไว้ นะแม่เราก็ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้มาสร้างความดีนะญาติโยมทั้งหลาย นะแม้จะไม่ได้บวชก็ตามก็สามารถสร้างความดีกันได้นะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยคือความสำคัญหัวใจในการพูดวันนี้ก็คือ ชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า ในป่าช้าก็ตามเมรุก็ตามที่ ศพกำลังถูกเผาไฟกำลังไหม้ศพอยู่นะไฟก็ไหม้ได้แต่เพียงร่างกายของศพให้มอดไหม้เป็นเท่าฐานแต่ว่าไฟไม่สามารถที่จะเผาความดี ของเราให้มอดไหม้ย่อยยับดับสิ้นไปได้นี่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเราก็ นะประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีในขณะที่เรากำลังมีลมหายใจ นะความดีที่เราทำเอาไว้ก็จะ ติดตามตัวเราไป นะ แล้วคนที่ สร้างความดีอยู่เป็นประจำก็ไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าคือทำความดีให้พร้อมเขาเรียกว่าซ้อมตายนะแม่เนาะ
ค่ะ
ทำความดีให้พร้อมเราก็ไม่กลัวที่จะตายไปแล้วจะไปเป็นอะไรจะเกิดหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่ไปคิดตรงนั้นให้มากเรื่องไม่ร้อนใจนะอย่างนั้นเราก็สร้างความดี นะสร้างความดีก็ทำกันได้หลายที่หลายทาง นะบางท่านก็บอกว่าฉันต้องไปทำบุญก็จะต้องไปที่วัดไม่ทำที่วัดได้ไหมแม่ความดี
ได้สิคะ
เนาะ
ค่ะ
สร้างความดีในบ้านเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของเรา สร้างความดีด้วยการช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากสร้างความดี ด้วยการช่วยเหลือสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ที่ถูกคุมขังเช่นการไปไถ่ปลา ไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงลำเลียงไปปล่อยสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาดนี่ก็เป็นความดีได้นะโยมแม่นะ
ค่ะ
ความดีก็ทำได้มากมายหลายสถานที่อย่างนั้น นะเรายังมีโอกาสมีเวลายังมีลมหายใจ ยังมีชีวิตอยู่ญาติโยมทั้งหลายเร่งรีบสร้างคุณงามความดีให้ ความดีเหล่านี้หล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราให้เกิดความผ่องใสให้เกิดความสะอาดนะและความดีที่เราได้สร้างทำเอาไว้คิดถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขใจเมื่อนั้น นะอย่างนั้นวันนี้สนทนาธรรมกับคุณโยมแม่ชีและท่านสาธุชนพอสมควรแก่กาลเวลาพอจะได้เกิดสติเกิดปัญญา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร
สาธุ